คือในเอื้อนกลิ่นสาลีอดีตพระพรหมดิลกนะครับซึ่งก็เป็นอดีตเจ้าวาดวัดสามพระยาอดีตกรรมการมหาเถรสมาคมแล้วก็เจ้าคณะกรุงเทพมหานครนะครับกับนายสมทรงอรรถกฤษ อดีตพระอรรถกิจโสภณแล้วก็เป็นอดีตเลขาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครนะฮะ เข้ารับฟังคำตัดสินชั้นอุทธรณ์ในคดีความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการและความผิดตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับคือศาลเนี่ยพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเนี่ยเห็นควรให้พิพากษาแก้คำพิพากษาศาลชั้นต้น เป็นยกฟ้องนะครับเนื่องจากว่าตามเอกสารระบุว่า งบประมาณดังกล่าวนะครับเป็นงบที่มอบให้กับวัดที่มีความพร้อม ในการจัดการเรียนการสอนซึ่งอนุมานได้ว่าแม้วัดเนี่ยจะไม่มีโรงเรียน แต่วัดสามพระยาก็มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานถือว่ามีความพร้อมเข้าคุณสมบัติจะได้รับงบประมาณได้นะฮะ
จำเลยทั้งสองคนยังเป็นบุคคลภายนอกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติด้วย ศาลจึงมองว่าไม่น่าจะทราบรายละเอียดในการใช้งบประมาณดังนั้นการนำงบประมาณดังกล่าวมาบำรุงวัดมีการก่อสร้างจริงค่ะมีเอกสารชัดเจนไม่มีการปกปิดอำพรางจึงถือว่าไม่ผิดนะคะขณะที่นายอนนบบุญสว่างทนายความบอกว่าหลังจากนี้ต้องรอดูว่าพนักงานอัยการจะยื่นฎีกาคดีหรือไม่มีเวลา30วันถ้าหากว่าพ้น30วันไม่มีการยื่นขอฎีกาคดีคำพิพากษาของชั้นอุทธรณ์นี้ก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดค่ะ คดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกอดีตพระพรหมดิลกจำเลยที่1 6 ปีเนื่องจากเห็นว่าเป็นเจ้าพนักงานกระทำความผิดส่วนอดีตพระอรรถกิจโสภณศาลพิพากษาจำคุก3 ปี ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้หลังจากศาลอุทธรณ์มีคำสั่งยกฟ้องเนี่ยนะคะก็หมายความว่าท่านไม่ผิดกันทั้งสองท่านเนี่ยนะคะมีความเห็นมาจากพระมหาไพรวันค่ะท่านเสนอ3ข้อเรียกร้องไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในคดีฟ้องร้องพระที่อาจจะเข้าข่ายการฟอกเงินเนี่ยนะคะโดยข้อเสนอแรกบอกว่าถ้าหากว่าศาลฎีกานะชั้นฎีกาพิพากษายกฟ้องตามชั้นอุทธรณ์อยากจะให้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเสนอความเห็นให้มหาเถระสมาคมพิจารณาชำระอธิกรณ์ตลอดจนคืนสมณเพศให้กับพระพรหมดิลกในฐานะที่ท่านมิได้เป็นผู้ที่มีมลทินมัวหมองค่ะ
ครับ
ข้อ 2 ให้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติออกแถลงการประกาศยืนยันถึงความบริสุทธิ์ตลอดจนประกอบพิธีขอขมากรรมต่อพระเถระที่ถูกกล่าวหาให้เป็นผู้ต้องมลทินมีอีกข้อหนึ่งด้วยคุณธีรเดช
คือข้อสุดท้ายนี่นะฮะคุณผู้ชมครับให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เสนอไปยังรัฐบาลครับเพื่อให้พิจารณาคืนสมณศักดิ์ ให้กับพระเถระเหล่านั้นด้วยนะฮะคือเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องจับตาเหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้นักข่าวก็พยายามที่จะเข้าไปเฝ้าติดตามเกี่ยวกับการตัดสินคดีนี้ แล้วก็ได้เห็นนะครับแล้วก็มีการรายงานว่าหลังจากที่มีคำตัดสินแล้วนะฮะถึงขั้นแบบหลั่งน้ำตาเลยด้วยความดีใจพระที่เข้าไปร่วมรอด้วยนะฮะก็ไปแสดงความยินดีแต่ว่าในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยเรื่องของสมณเพศนี่แหละฮะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยพระที่ต้องขึ้นศาลแบบนี้นะครับ คืออย่างกรณีนี้ที่ว่าต้องคดีเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยนะครับก็บอกว่าครองอยู่ในศีลในธรรมมาอยู่แล้ว แล้วก็ที่ผ่านมาไม่เคยที่มีการเปล่งวาจา ลาสิกขาแต่อย่างใดนั่นหมายความว่าจะกลับไปนะฮะเป็นการครองผ้าเหลืองต่อไปหรือไม่แล้วก็ยิ่งแบบมีความเห็นของพระไพวันอย่างนี้ด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้ต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้สามารถกลับไปได้เลยหรือไม่
ครับ อืม อืม
ครองสมณเพศนะคะครองสมณศักดิ์เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งว่าจะคืนหรือเปล่าหรือต้องรอให้มีความชัดเจนว่าจะมีการยื่นฎีกาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
อืมอืม ครับ ครับ อืม
นะคะถึงจะสามารถที่จะเคาะออกมาได้
ฮะ